สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับนะฮะสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้ฮะเป็นเสียงที่ได้จากไมโครโฟน boya by-mm1 ครับซึ่งเป็นไมโครโฟนชนิดมีสาย เราเอาสายนะครับมาต่อกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Note 8 ฮะผมอยากให้คุณผู้ชมลองรับฟังดูครับว่าด้วยระยะห่างประมาณ 1 เมตรจากผมกับตัวไมค์ครับคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมฮะแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปทดสอบฟังเสียงจากบรรยากาศธรรมชาติอย่างอื่นๆต่ออีกทีครับ เสียงที่ท่านได้ยินจากผมตอนนี้ครับเป็นเสียงจากด้านหลังของไมโครโฟน boya by-mm1 ครับคุณผู้ชมได้ยินผมชัดเจนไหมครับระยะห่างอยู่ประมาณ 20 เซนติเมตรจากปากของผมกับด้านท้ายของไมโครโฟน boya by-mm1 ครับ ทีนี้ครับเราจะลองปรับมาเป็นทางด้านซ้ายดูบ้างฮะในระยะประมาณ 20 เซนติเมตรเช่นเดิมครับคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมเป็นอย่างไรบ้างครับผม และทีนี้ฮะผมจะหันด้านหน้าของไมค์มาที่ตัวผมโดยตรงเลยนะครับระยะห่างประมาณ 20 เซนติเมตรเช่นเดิมครับคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมชัดเจนบ้างไหมครับเป็นยังไงบ้างฮะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังแตกต่างกันบ้างไหมครับ และปิดท้ายด้วยด้านข้างอีกข้างหนึ่งแล้วกันฮะไหนๆก็เอาละเอาให้มันครบ 4 ทิศครับคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมชัดเจนบ้างไหมครับเดี๋ยวผมจะลองพูดไปเรื่อยๆและหมุนไมโครโฟนไปนะครับผมสวัสดีฮะคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับด้านหลังของผมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะนั่นก็คือดอยนางนอนฮะดอยนางนอนครับคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องราวของการกู้ภัยครั้งใหญ่ของโลกนี้ครับที่ดอยนางนอนนะคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะแล้วก็ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับผมจากด้านหน้าฮะด้านข้างและด้านหลังครับกับไมโครโฟน boya by-mm1 ราคาหลักร้อยฮะซึ่งคุณผู้ชมอยากซื้อครับผมอยู่ด้านล่างฮะอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมไปกดสั่งซื้อได้เลยครับผมฝากลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วฮะผมไม่ได้ขายเองนะครับแต่ว่าเป็นของ Shopee เขาที่เราเอามาอำนวยความสะดวกให้คุณผู้ชมที่ต้องการใช้ไมโครโฟนราคาประหยัดแต่คุณภาพใช้งานได้ตัวนี้ครับ ถามว่าดีเลิศไหมก็คงไม่ได้ดีเลิศอะไรมากครับผมแต่ถามว่าใช้ได้ไหมสามารถกำหนดทิศทางเสียงได้ไหมช่วยลดเสียงรบกวนด้านหลังด้านข้างได้ไหมได้แน่นอนครับเป็นไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวที่มีราคาคุ้มค่ามากต่อการใช้งานสำหรับคนที่ใช้งานในระดับแบบยังไม่ได้จริงจังมากนะครับทดลองหัดทำเป็น Vlog ทดลองเป็นยูทูบเบอร์เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย